ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ากินไขมันหมู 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 แปลว่าอะไร ฝันว่ากินไขมันหมู ฝันว่ากินไขมันหมูแปลว่ามีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโต ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีดวงที่ท่านจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเกณฑ์ได้เงินจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านมีดวงจะทะเลาะกับคนอายุน้อยกว่า ตอนนี้มีผู้ชายจ้องจับผิดท่านอยู่ มีผู้ชายจ้องจับผิดท่านอยู่ ท่านจะมีเสน่ห์ จะมีชื่อเสียง จะมีคนยอมรับในความสามารถ มีคนอิจฉา จะมีคนอิจฉาริษยาในความโด่งดังและมีชื่อเสียงโดดเด่นของท่าน เลขนำโชค สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง จะมีคนยอมรับในความสามารถ จะมีคนมองว่าท่านสวยขึ้น จะมีคนมองว่าท่านสวยขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้น ขอให้ท่านโชคดีค่ะ รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใด ท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณา กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นเอ๋จะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ